สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับ วันนี้ก็มา ทำคลิปนะครับก่อนกลับ ไปที่ทำงานนะครับ นะ อัปเดตนะครับ ตอนนี้นะครับผมล่าสุดนะ ได้เทไปแล้วนะเทปูนไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ตรงระเบียงแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ระเบียงแล้วก็ห้องน้ำ เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับเขาจะเอาแท่น แท่นซีเมนต์นะครับสำเร็จนะครับมา มาวางนะครับ แล้วก็เทคานเทเสานะฮะ แล้วก็จะมุงนะฮะ น่าจะ น่าจะมุงประมาณ ก่อน ก่อนเดือนพฤศจิกายนนะครับผมต้นเดือนนะครับ มุง มุงหลังคานะครับ มุงหลังคา นะครับมาอีกทีน่าจะได้มุงหลังคาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ขึ้นไปดูข้างบนนะ วันนั้นก็ ทำไปแล้วนะทำฐานล่างไปแล้วนะครับ ฐานล่างไปแล้วแต่ว่าก็ยัง อันนี้คือล่าสุดนี่คือเทไปแล้วนะพื้นนะครับ นะแล้วก็ ระเบียงนะครับระเบียงนี่เทไปหมดแล้วนะระเบียงหน้าบ้านนะครับแล้วก็ข้างบ้านที่ผมยืนอยู่นะ แล้วก็ตรงห้องน้ำนะครับสองห้องนะครับ ห้องน้ำสองห้องด้านหลังนะครับเนี่ย อันนี้เป็นห้องน้ำเหมือนกันนะที่มีแป๊บอยู่นะ มีแป๊บน้ำอยู่นี่คือห้องน้ำนะฮะ เทไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะเหลือแค่ วาง แท่นนะครับ เป็นแท่นปูนแท่น เอ่อแท่นสำเร็จนะครับ นะแท่นซีเมนต์นะครับผมแผ่นซีเมนต์สำเร็จนะฮะ วางไปนะครับ ไม่ได้เททั้งหมดนะครับในตัวบ้านส่วนอื่นนี้ต้อง ใช้ปูนนะครับแผ่นแท่นสำเร็จนะครับวางนะครับแล้วก็เทนะครับ เทอีกทีนะครับ นี่นะครับ ที่ว่างๆอยู่นี่คือใช้ <coughs> ปูนซีเมนต์นะครับสำเร็จนะแผ่นนะครับวางไป <coughs> น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น่าจะเอา วันนี้น่าจะยังไม่ได้ทำนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะใช้รถเครนนะ วาง แล้วก็เทเสานะเสาเป็นเสาเหล็กอยู่นะ เดี๋ยวจะเทคานนะ เนี่ยเทเสาปูนนะ ยี่สิบสามเสานะ ยี่สิบสามเสานะ เทเทไปยี่สิบสามเสา ที่จริงมียี่สิบห้านะแต่ว่าตอนนี้คือ เขา เสาตรงนี้เขาไม่ให้มีนะน่าจะแบบเวลาสร้างอะไรน่าจะไม่สะดวกนะมันจะติดนะครับก็เลยเขาก็จะเอาออกนะแต่มันมีเสาอยู่ด้านล่างนะสังเกตดูนะ เสา นะครับรวมตรงนี้อีกหนึ่งฮะ นี่นะตรงนี้อีกนะครับ เนี่ยที่ไม่มีเหล็กขึ้นมานะครับเสาด้านล่างนะสังเกตดูนะครับ เนี่ยรวมไปแล้วยี่สิบห้าเสานะบ้านหลังนี้นะ เสาค่อนข้างเยอะนะฮะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ มีแป๊บนะตรงนี้เป็นที่ อาบน้ำนะรูนะครับรูระบายน้ำเสียนะ อันนี้ก็เป็น แป๊บของชักโครกนะครับ เป็นล็อกไปนะตรงนี้ก็เป็นที่อ่างล้างหน้านะครับ นะครับตรงนู้นก็เหมือนกันนะ สองห้องนะตรงนี้ห้องน้ำนี่ของในตัวห้องนะครับของผมนะ ติดกับห้องนอนแล้ว เป็นห้องน้ำในตัวนะครับตัวเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากนะ ห้องน้ำใหญ่นะนี่ติดกับห้องนอนตรงนี้นะ ห้องน้ำห้องนอนตรงนี้ก็ กว้างมากนะอันนี้ นี่นะ นี้กลับมาอีกทีก็น่าจะ มุงหลังคาไปเรียบร้อยแล้วนะ เสาอะไรก็น่าจะเทไปเรียบร้อยแล้วครับนะเดือนหน้านะ พฤศจิกานะครับ ธันวานี่ก็น่าจะได้ไปเยอะแล้วครับ นะแต่ว่าอย่าหมดจะเสร็จอีกทีก็ มีนาเมษานะครับมีนาเมษาของ สองพันห้าร้อย หกสิบ หกสิบหกนะครับ หกห้านี่ไม่ไม่เสร็จแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ตุลาแล้วครับพฤศจิกาธันวานะครับ แล้วก็มกรากุมภามีนานะครับมีนา ประมาณนี้นะครับน่าจะเสร็จนะสามเดือนหกเดือนนะครับหกเดือน น่าจะเสร็จพอดีครับ เมษาก็ขึ้นบ้านใหม่นะครับ เมษานี่ก็เดือนหก ก็น่าจะแบบขึ้นบ้านใหม่พอดีนะครับผมนะบ้านเสร็จพอดีนะ แล้วก็ เป็นวันดีนะฤกษ์ดีด้วยนะครับช่วงนั้นนะก็ ขึ้นบ้านใหม่ตอนช่วงนั้นเลยนะ ก็ปีหน้านะครับปีหน้านี่น่าจะ สวยงามแล้วครับนะ นะเดี๋ยวหลังคามาดูนะครับมาติดตามดูอีกทีนะว่า หลังคาผมเนี่ย จะเป็นสีอะไรนะครับผม ติดตามดูอีกทีนะครับคลิปหน้านะฮะ มีเซอร์ไพรส์นะครับหลังคาก็ ไม่ได้แบบว่าสีแบบ จัดๆอะไรนะครับเป็นสีแบบว่าเอาเกิดวันเสาร์นะครับ เจ้าของบ้านเกิดวันเสาร์ก็ต้องเอาสีแบบแบบออกทึบๆนะเป็นแบบ สีเป็นสีมงคลนะครับของคนเกิดวันเสาร์นะฮะลองทายดูนะว่าคนเกิดวันเสาร์นี่สีอะไรนะ เอาสีหลังคานะแล้วก็เข้ากับตัวบ้านนะครับตัวบ้านกับหลังคานี่จะเอาเป็นสีโทนเดียวกันนะ สีไม่ได้เอา ไม่ได้เอาเป็นสีแบบสีส้มสีอะไรนะเพราะว่าใหม่ๆจะสวยนะแล้วแต่คนชอบเลยนะ นานๆไปมันโดนแดดโดนอะไรมันก็จะ ดูแบบ จางๆซีดๆจางๆลงนะฮะ สีส้มๆพวกนี้นะแต่มันก็สวยไปอย่างนะสวยไปอย่างแล้วแต่คนชอบด้วยนะ แต่ของผมนี่เอาสีแบบ เข้มๆหน่อยนะทึบๆดูแบบสไตล์แบบบ้านแบบอบอุ่นหน่อยนะ นี่ครับเสานี่สูงมากนะเสาเหล็กนะ ยังไม่ได้เทมันไม่ได้เทปูนเสาเลยนะ เนี่ยเป็นบ้านที่ว่าเสาเยอะมากนะ เสาเยอะมากนะใครเห็นใครรู้ก็ทักว่าเยอะนะเสาเสาบ้าน ยี่สิบสามเสานะ ยังไม่ได้รวมที่ให้ดูเมื่อกี้นะฮะเสาที่ยังไม่ไม่มีเหล็กนะฮะ ไม่มีไส้เหล็กขึ้นมาอย่างนี้นะถ้ารวมกันหมดนี่ก็ยี่สิบห้าเลยนะผมนะ นะครับถือว่าเสาบ้านเยอะมากนะแล้วบ้านก็ค่อนข้างจะกว้างหน่อยนะ แบบบ้านเนี่ยมาจากนครสวรรค์นะครับแต่ว่า แบบเดิมของเขานี่กว้างนะครับที่เพราะที่ของเขามันพื้นที่เยอะนะพื้นที่กว้างนะ ของผมเนี่ยเอามาวางไว้ที่ดินตรงนี้ก็ ค่อนข้างจำกัดนะครับก็เลย ย่อนะครับให้เขาเขียนแบบนะคนเขียนแบบย่อลงนะย่อตัวบ้านลงหน่อยนะแต่ก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับเป็นทรงบ้านทรงเดิมอยู่นะ แต่ให้ย่อลงนะครับให้เข้ากับ ที่ที่ดินที่บ้านนะ ถ้าสมมุติไม่ย่อนี่คือกินพื้นที่หมดเลยนะตรงนี้เป็นถนนนะรถเข้าได้นะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ถนนรถเข้าได้นะ นี่นะครับ ถ้าไม่ย่อนี่คือเต็มๆเลยนะครับเนี่ย กินพื้นที่ถนนไปหมดเลยนะไม่มีรถผ่านรถผ่านไม่ได้เลยนะ แต่ว่านี่ย่อลง นะครับด้านข้างสองฝั่งนะครับน่าจะประมาณสัก สามสิบ นะครับย่อลงนะครับข้างละสามสิบนะ สามสิบเมตรนะ สาม สามสิบ อ่า น่าจะประมาณสามสิบเซนติเมตรนะ ย่อลงทั้งหมดนะ ที่จริงที่ ที่จริงนี่กว้างกว่านี้มากนะครับอันนี้อันนี้ขนาดย่อลงแล้วนะ ย่อลงแล้วยังยังดูกว้างอยู่เลยนะ นะพื้นที่บ้านยังดูกว้างอยู่เลยนะแต่เป็นแบบเดิมที่ผมเอามานี่ของเขานี่คือ กว้างกว่านี้มากเลยนะบ้านนะกว้างจะกว้างกว่านี้เลยนะถ้าสมมุติว่าที่ดินพอนะ ที่ดินพอที่จะเอามาวางนะครับผมนะเอาแบบมาวางนะ นี้ก็ นี่ย่อลงมาแล้วนะแต่ก็ยังดูแบบว่า อยู่กันได้แบบว่าสบายเลยนะ สิบคนนะเห็นไหม สิบคนนี่ยังอยู่ได้แบบ สบายเลยนะครับผมนะ อยู่ครอบครัวเดียวนี่คือ สบายมากนะครับกว้างแบบนี้นะอาจจะไม่เห็นหน้าไม่ได้เจอกันเลยก็ว่าได้นะวันวันหนึ่งเพราะว่าบ้านค่อนข้างกว้างนะ กว้างกว่านี้อีกนิดหนึ่งก็จะเป็นวังแล้วนะครับผมนะ อาจจะเป็นวังเลยนะ คฤหาสน์เลยนะผมนะ กว้างกว่านี้อีกนิดนึงเป็นคฤหาสน์เลยนะ เดี๋ยวให้ดูมุมแบบว่า ถนนหน้าบ้านนะครับ ปูนนะ ดูไกลๆหน่อยนะ อยู่ข้างบนนะครับยืนอยู่ข้างบนนี่ดูกว้างดูสูงนะครับมองไปข้างรอบๆนี่คือ มองไปรอบๆนี่คือเห็นหมดนะครับดูแบบว่าอยู่จุดสูงนะครับมุมสูงนะ เป็นทุ่งนานะครับผมนะช่วงนี้ใกล้เกี่ยวข้าวเลยนะข้าวออกเลยข้าวออกรวงแล้วนะครับ อีกไม่นานก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วนะ นะเนี่ยข้าวขึ้นสวยแล้ว นะแล้วก็ภูเขาล้อมรอบนะภูเขา นะครับ เนี่ย อันนี้มุมหน้าบ้านสุดเลยนะ นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นกำแพงนะครับทำกำแพงนะครับ ทำกำแพงยาวมาเลยนะนี่ อันนี้โล่งนะครับผมนะบ้านหลังเก่าที่ รื้อถอนออกไปนี่คือแบบ ไม่ได้มีอะไรนะโล่งสังกะสีบังแค่นิดเดียวนะประมาณ เข่านะครับผมนะความสูง นี่ก็จะล้อมไปถึงหลังเลยนะกำแพงนะ รองบนะครับผมรองบรองบหลวงนะครับ งบหลวงตกมาก็ อาจจะสร้างได้นะครับผม นี่ครับสร้างไปถึงหลังนะครับผม สร้างไปถึงด้านหลังเลยนะครับ มุมนี้ก็สวยนะมุมนี้นะ และทิศตะวันออกนะครับผมในทิศตะวันออกนะดวงนะดวงอาทิตย์นะ เนี่ย วันนี้ ไม่ค่อยมี หมอกนะครับไม่ค่อยมีหมอกนะวันนี้นะครับที่จริงเข้าฤดูหนาวแล้วนะ วันนี้ยังหมอกยังอาจจะยังไม่ลงนะครับหรือว่ายังไงนะ เพราะว่าเจ็ดโมงกว่าอยู่นะ บางครั้งหมอกอาจจะลงสายๆนะ ตอนนี้เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับผมนะ วันนี้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ นี่นะครับ มุมนี้นี่เห็นหมดนะมองเห็นอยู่นะ แต่ผมยืนอยู่ด้านล่างนะครับอยู่แบบที่สูงนี่ สวยแล้วครับ ประมาณนี้นะผมนะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยว คลิปหน้านี่มา อัปเดตใหม่นะครับนะมาทำคลิปใหม่นะครับ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ สร้างบ้านนะครับในแนวสไตล์แบบนี้นะใครชอบก็เอาไป ลองไปทำดูนะครับใครที่ มี โครงการนะครับแผนที่จะสร้างบ้านนะครับ เอาไปลองไปดูนะครับผมจะทำคลิปตั้งแต่ต้นจนทำเสร็จนะว่าเป็นในแบบลักษณะแบบไหนแบบ การตกแต่งบ้านนะครับเป็นแบบไหนบ้างนะฮะ นะใครชอบจุดไหนก็เอาไป ลองเอาไปดูได้นะ ไปทำดูได้นะครับผมนะ ใครที่จะอยากจะมีแผนการที่จะจะสร้างบ้านนะครับ หรือว่าใครที่มีแบบว่า สวยๆนะครับผมนะก็แนะนำบอกมาได้นะ นี่ครับ นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ ตามช่องทางนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ